Slim Max ทางเลือกใหม่สำหรับคนที่อยากลดไขมันโดยไม่อยากเปิดแผลไม่ต้องการเจ็บไม่ต้องการพักฟื้นนะคะ นี่เลยค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็กำลังเริ่มทำการรักษาด้วยวิธีแรกค่ะ นั่นก็คือตัว Super Power Shape Laser นะคะ ตัวนี้จะเป็นเลเซอร์ที่ผสานด้วย 4 พลังงานด้วยกันค่ะ ไม่ว่าจะเป็น RF นะคะ หรือว่าคลื่นวิทยุความถี่สูงค่ะ อันที่2นะคะก็คือ Rolling ค่ะ ช่วยในการทำให้ผิวของเราเรียบเนียนนะคะ แล้วก็ลดเซลลูไลท์ได้ด้วยค่ะ และตัวที่ 3 นะคะก็คือ Vacuum ค่ะ ตัวนี้นะคะจะช่วยดึงไขมันออกมาค่ะ แล้วก็ปล่อยพลังงาน ตัวแสงสีแดงแบบนี้นะคะ หรือที่เรียกว่าอินฟราเรดเข้าไปค่ะ เพื่อที่จะฆ่าเซลล์ไขมันได้อย่างตรงจุดนะคะ ทั้ง 4 พลังงานนี้นะคะ ก็จะทำงานผสมผสานกันเพื่อที่จะช่วยฆ่าตัวเซลล์ไขมันของเรา และขับออกมาตามระบบขับถ่ายของเสียของเราค่ะ นอกจากนี้ยังไม่หมดนะคะ หมอยังมีการรักษาที่ 2 ค่ะ ที่จะช่วยเพิ่มผลลัพธ์ให้ดียิ่งขึ้นนะคะ นั่นก็คือ Fat Bomb ค่ะ Fat Bomb นะคะ เป็นตัวยาเอกสิทธิ์เฉพาะ Fat Center นะคะ ที่หมอออกแบบมาเพื่อที่จะช่วยฆ่าตัวเซลล์ไขมันได้อย่างตรงจุดค่ะ โดยใช้เข็มเล็กๆค่ะ เบอร์ 30 เท่านั้นคือไม่เจ็บเลยนะคะ ไม่ต้องกลัวเลยค่ะสำหรับใครนะคะที่อยากจะทำโปรแกรม Slim Max นะคะ ก็สามารถที่จะทักเข้ามาจองได้เลยนะคะ ทักน้องแอดมินตรงนี้ได้เลยค่ะ